นิทานชาดกเรื่องนกกระจาบเจ้าปัญญา ในสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี ทรงปรารภบุตรของอุตตรเศรษฐี ผู้ออกบวชเพราะเห็นความทุกข์และโทษของการครองเรือน ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นนกกระจาบ วันหนึ่งได้ออกไปหากินและก็ได้ไปติดที่ข่ายของนายพราน ในขณะที่ถูกจับขังไว้ที่บ้านเพื่อนำไปขาย จึงได้คิดหาวิธีเอาชีวิตรอดได้อย่างหนึ่งว่า ถ้าเรากินอาหารเราก็จะถูกขาย ถ้าเราไม่กินอาหาร เราก็คงสู้ผอม คนก็จะไม่ซื้อเรา เราก็จะปลอดภัย แต่นั้นมาก็ไม่กินอาหาร นกกระจาบตัวนั้นจึงสู้ผอม เหลือแต่หนังติดกระดูก ผู้คนที่มาซื้อขายก็ไม่ได้ซื้อนกกระจาบตัวนั้นไปเป็นอาหาร นายพรานพอเหลือนกกระจาบโพธิสัตว์เพียงตัวเดียว ก็จับมันออกมาจากกรง ดูว่ามันเป็นอะไร พอนายพรานเผลอเท่านั้น นกกระจาบก็บินหนีกลับไปที่อยู่ของตน เมื่อฝูงนกกระจาบซักถาม ก็ได้บอกเรื่องราวให้ทราบ แล้วกล่าวคาถาว่า คนเมื่อไม่ได้คิด ก็ไม่ได้บรรลุคุณธรรมพิเศษ ท่านจงดูผลอุบายที่เราคิดแล้ว เราพ้นจากการถูกฆ่าและจองจำ ก็ด้วยอุบายนั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เกิดเป็นคนควรคิดแต่สิ่งที่ดี สามารถเอาตัวรอดได้ในยามคับขัน นิทานชาดกเรื่อง ตายเพราะปาก ในสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี ทรงปรารภภิกษุชื่อโกกาลิกะ ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกไว้ว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นพราหมณ์ในตระกูลอุทิจพราหมณ์ เมื่อเรียนจบศิลปะทุกอย่างจากเมืองตกศิลา แล้วลาบวชเป็นฤาษี ได้เป็นอาจารย์ผู้ให้โอวาทแก่ฤาษี500 ตน ในที่นั่นมีฤาษี ขี้โรคผอมเหลืองผู้หนึ่ง วันหนึ่งท่านกำลังนั่งผ่าฟืนอยู่ ได้มีฤาษีปากมากผู้หนึ่งเข้ามานั่งใกล้ๆท่าน แล้วพูดว่าท่านจงฟันอย่างนั้น จงฟันตรงนี้ ทำให้ฤาษีขี้โรคโกรธแล้วกล่าวว่า ท่านไม่ใช่อาจารย์สอนศิลปะการผ่าฟืนของผมนะ จึงฟันดาบสนั่น ฤาษีตนนั้นก็ได้เสียชีวิตด้วยมีดผ่าฟืนนั่นเอง และในที่ไม่ไกลจากที่อยู่ของฤาษี ก็มีนกกระทาตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ที่จอมปลวก ทุกเช้าเย็นมันจะขึ้นไปยืนขันเสียงดังลั่น อยู่บนจอมปลวกนั้นเป็นประจำทุกวัน เป็นเหตุให้พรานผู้หนึ่งมาจับมันไปเป็นอาหาร ฤาษีโพธิสัตว์ไม่ได้ยินเสียงของนกกระทาขัน จึงถามหมู่ฤาษี เมื่อทราบเหตุการณ์แล้ว ได้กล่าวคาถานี้ ท่ามกลางหมู่ฤาษีว่า คำพูดที่ดังเกินไป รุนแรงเกินไป และพูดเกินเวลา ย่อมฆ่าคนผู้มีปัญญาทรามเสีย เหมือนเสียงฆ่านกกระทาที่ขันดังเกินไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การพูดมากไม่ดี ควรพูดตามกาลเทศะ และพูดแต่สิ่งที่ดี